ไหนๆก็ไหนๆครับ ก็มาถึงแล้วก็แวะเก็บมะละกอซะหน่อยเพราะว่าโอ้โหบรรยากาศมันแบบนกตึมนะฮะตอนนี้นกตึมเลยนะ ก็ให้ลูกก็รดน้ำ ใส่ใจต้นไม้ที่ แม่บ้านเขาซื้อมาปลูกใหม่นะฮะชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ทองอุไร นึกออกละ ทองอุไรเขาบอกเขาชอบสีมัน ก็แบบอ่ะโอเคโอเค ลูกชายก็ดูแลให้แม่เขาหน่อยเพราะว่า ก็ติดดีฮะว่าติดตามดีอะไรดีขอให้มีน้ำมีอะไรก็เราก็พยายามดูแลให้เขากับทุกวันนี้แหละเดี๋ยวก็มีช่วงบ่ายก็ปั๊มน้ำขึ้นมาแล้วก็ว่าไปนี่ก็เก็บมะละกอด้วยฮะ มะละกอสุกนะฮะนกก็มากินกันตึมเลยโอ้โห ร่วงกันบานเลยเพราะว่านก ก็ไม่ว่าฮะแบ่งกันไป นกแถวนี้ก็ ไม่มีอะไรจะกินไงฮะไม่มีพื้นที่ละนกปลอดนกกรงหัวจุกนก เกือบทุกชนิดนะฮะ จะให้แบบหาผลไม้กินมะละกอกินกันหมดแล้วเราก็เก็บกัน เต็มที่เหมือนกันเราก็กิน <laughs> เราก็เกือบจะไม่มีกินละ ไปเปลี่ยนแผนครับเปลี่ยนแผน ลองว่ากันเช้าเช้างี้ดูเลยมาถึงก็ จุดระเบิดเลย ให้น้ำให้ท่าดูก่อน เพราะผมมาดูแล้วฤดูนี้มันเป็นฤดูร้อนและแล้งไงครับ เราจะวิเคราะห์ต้นไม้เหมือนเดิมไม่ได้ละเพราะทุกทีดินก็ชุ่มชื้นอยู่นะฮะเช้าๆแต่ว่าถึงสายถึงบ่ายเราไม่รู้นะฮะต้องไปให้น้ำบ่ายบ่ายเราชินนะฮะแต่ฤดูก่อนแต่ฤดูนี้ผมไม่ใช่ผมพลิกเลย ผมเปลี่ยนเลยเดี๋ยวฤดู ฝนฤดูหนาวหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ก็อาจจะให้ช่วงบ่ายเหมือนเดิมเพราะเช้าๆจะชุ่มชื้นอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนมานี่ก็กล้ากระถินฮะก็โอเคนะฮะสีสันก็ดีขึ้นแล้วก็พยายามที่จะดูแลหลายๆส่วน วันนี้ก็ว่าจะปุ๋ยอะไรนะฮอร์โมนไข่ผสมน้ำลดอีกนะฮะเดี๋ยวช่วงไปเย็นๆเย็นๆเมื่อเช้าก็ให้น้ำเนี่ยประมาณนี้ถึงใกล้จะเที่ยงอย่างนี้นะฮะเนี่ยเดี๋ยวก็ อยู่ในโหมดของการให้น้ำในระบบของแปลงกล้า กระถินหรือไม่ก็เกษตรอินทรีย์บริเวณนี้ก็นี่ก็ให้พอเต็มที่ก็ปิดละ ปิดก็จะได้เปิดจุดอื่นเพราะเราจะต้องสลับเปิดฮะ เพราะเครื่องเราเดินแบบสบายๆเดินเบาไงฮะ นี่เดี๋ยวเสร็จปุ๊บน้ำก็หมายความว่าเต็มที่เขาละเต็มที่เขาเราก็จะต้องสลับสับเปลี่ยนปิดใช่ไหมฮะปิดปุ๊บก็ไปเปิดจุดอื่น อาจจะเป็นแนวรั้วด้านหลัง อะไรก็ว่าไป นี่ฮะนี่ก็แถวๆนี้ก็โอเคนะฮะต้นไม้ก็ดูดี สดชื่น เริ่มจะสวยงามมา หมายถึงไอ้นี่นะฮะ พวกที่เราปลูกอ่ะเนี่ยส้มโอเนี่ยนะ โอกล้วยก็เกือบจะแก่ละเกือบละนิดเดียว <laughs> นิดเดียวก็จะแก่ละนี่กำลังชุดแรกนะฮะลูกคอกแรกเลยว่างี้ดีกว่า <laughs> ถ้าเป็นภาษาปลาภาษาไก่ก็ลูกคอกแรก <laughs> มันก็สมเขียวหวานก็น้ำท่าก็น่าจะสมบูรณ์ดีนะฮะ นี่ก็แตกเราแตกกอกันเรื่อยๆละ น้ำท่าสปริงเกอร์ก็วิ่งยังฉิวอยู่ กล้วยนี่ก็พยายามที่จะดูแลให้แตกเหล่าแตกกอ ส้มนี่ก็ เฉาไปนิดนึงก็คือ ใบถูกกินไงฮะเนี่ย ไอ้พวกหนอนกลางคืนมาเนาะไข่ใส่อะไรใส่ไม่เป็นไรฮะ ก็พรวนดินใส่ปุ๋ยคอกไปอะไรไป น้ำท่าก็น่าจะโอเค เนี่ยเหมือนกับนี่ฮะนี่กำลังเต็มที่แล้วแตกกันมาอย่างสวยงามเลยเนี่ย นากานิ <laughs> ส้มญี่ปุ่น ฝรั่งก็เริ่มตอนละฮะตอนให้มันต่ำลงมาเพราะว่าอยู่สูงไม่ได้ฮะไม่ค่อยได้กิน พอออกลูกปุ๊บนี่หนอนเจาะหมดเลยแมลงกินหมดเลยหมดถ้าอยู่ต่ำๆเนี่ยโอเคนะฮะเราพอจะได้เสวย <laughs> ฟักทองเริ่มเลื้อยแล้วครับฟักทองเริ่มเลื้อยแล้วครับฟักทอง น้ำท่ากำลังดีสำหรับฟักทองนะครับพญายอก็โอ้โหเนี่ย ตอนแรกความคิดผมนะไม่รู้อ่ะ จุดอื่นก็ว่ากันไปนะผมมองของผมอย่างพญายอเนี่ยเขาขึ้นระดับเนี้ยประมาณ ศอกกว่าๆนะในศอกกว่าๆนี่กำลังสวยนะทั้งใบทั้งทรงเลย เราจะตัดตอนนี้นะผมว่าเนี่ยถ้าตัดนะเราจะตัดแบบ เป็นแท่งเลยตัดเป็นแท่งเลยก็ไปล้างก็ง่าย ใบก็สวยยอดก็แยก ก้านกับอะไรพวกนี้ก็วางไว้เลยเงี้ยถ้าเราไปเก็บตอนที่แบบอีลุงตุงนางเหมือนทุกทีที่ผมเห็นน่ะ ผมว่าไม่น่าจะใช่นะตอนนี้เก็บง่ายที่สุดแล้วเนี่ยขึ้นมาศอกกว่าๆเนี่ยอย่างที่มันแตกใหม่นะเนี่ยพญายอที่มันแตกใหม่ตอนเนี้ย ขึ้นมาแค่ระดับแค่ศอกกว่าๆเองทุกกอนะฮะเนี่ยทุกกอเลย สวยงาม เนี่ยใบก็โตด้วย ดอกยอดก็สวยเห็นไหมฮะเนี่ย พึบเลยแล้วก็ น้ำก็ให้ดีปุ๊บเนี่ยเราก็อย่างที่ว่านะครับว่าเราขึ้นมาแค่ศอกกว่าๆเนี่ย ลำก็อ้วนใบก็โตตัดก็ง่ายนะเนี่ยถ้าเรากรรไกรเดินเข้าตัดเลยจึ๊บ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 ตามแนวที่เราตัดแต่งไว้เนี่ย เหลือขึ้นมาสักข้อมือนึงมันก็แตกใหม่อีกผมว่านะแตกใหม่อีกคุณก็คล้ายๆกับว่าชุดใหม่ตัดใหม่เนี่ยตัดให้มันเหลือสักข้อมือมันก็จะแตกเรื่อยๆผมว่านะ เนี่ย ดูบรรยากาศครับ เห็นไหมฮะอันนี้ก็สูงเกือบเมตรละบางนี้ดีกว่าเนี่ยเกือบเมตรละเนี่ยเห็นไหมสูงเกือบเมตรละเนี่ยจริงๆน่าเก็บนะช่วงเนี้ยเพราะใบก็เริ่มใหญ่แล้วเห็นไหมฮะใบก็เริ่มใหญ่ ก้านก็มียอดก็มีเนาะตัดตรงที่เราแตกมาเนี่ยตัดชึบขึ้นมาห่างสักข้อมือทิ้งไว้ให้มันแตกใหม่ไงฮะชึบชึบชึบมาเป็นกำเลยแล้วก็ไปล้างผมว่าจะล้างง่ายทำความสะอาดง่ายและมีหนำซ้ำ เก็บกวาดก็น่าจะง่ายนะยังดีกว่าเป็นเถาเป็นงอไปอะไรเงี้ยผมว่าเหนื่อยนี่ ไม่เป็นไรครับอธิบายคร่าวๆความเข้าใจของผมนะเพราะเห็นมันแตกสวยเกือบทุกจุดเลยขึ้นมาได้ประมาณเนี่ยศอกกว่าหรือว่าเกือบเมตรเนี่ยกำลังดี ฟักทองครับฟักทองกำลังเลื้อยเลยเลื้อย เลื้อยเลื้อยสยองโลกเลื้อยสยองนะเลื้อยสยองโลก นี่นะฮะเลื้อยสยองโลกก็เนี่ย ตามด้วยบางที่ก็โหยังไม่ทันจะเลื้อยดีเลย ออกดอกซะแล้วองศาจะติดลูกแล้วผมว่าเนี่ย <laughs> เห็นไหมฮะเลื้อยยังไม่ทันถึงไหนเลยสยองโลกแล้วอยากจะทำข้าวให้มันหน่อยๆกันบริเวณข้างๆนี่แหละ ให้มันขึ้นปีนๆนิดๆเรื่อยๆหน่อยๆมันจะเข้าแปลงพญายอไปละ <laughs> โอเค